อ่ะ what you want? What will you หา เล่นอยู่คนเดียวพี่น้องเล่นอยู่ผู้เดียวมองมองอยู่วันหยุด เนี่ยสิเฮ็ดลาบให้นางกินสิเฮ็ดลาบ เฮ็ดลาบหมูให้ลูกกินให้ดูสิ ฮัลโหล โอเค โอเค เยี่ยวแตกเนี่ยเปลี่ยนชุดใหม่ก็ได้อะชุดอันนั้นมัน มันเป็นชุดตั้งแต่น้องหนูนาได้สองขวบค่ะที่ลุงพาราซื้อให้ เห็นไหม ใครฉี่ใส่ที่นอน หืม หนูนาวันเสาร์อ่ะมานี่เร็ว come
Mamma ดูแบบนี้มาม่า
อ่ะ มันตัวเล็กมันตั้งแต่สองขวบมันหิ่งมันมันเข่าอันหูดากแล้วมงส่งมันนะมันหิ่ง
Yeah.
เข่าหูดากแล้วแม่นบ่
No.
โยมันนี่มามาลาบหมูให้กินนะวันนี้นะ โอเคไหมคะ มามาลาบหมูให้กินไหม หนูกินลาบหมูไหม
Mm.
อ่ากินลาบหมูกับอะไรดีคะ สวัสดีค่ะป้าปานานา เนี่ยมันหิ่งตูดแล้วเห็นไหมมันมันหิ่งดากแล้วส่ง วันเกิดน้องหนูนาจะน้องหนูนาจะสี่ขวบแล้วใช่ไหมคะ
I
วันที่หกนี้วันที่หกนี้วันเกิดน้องหนูนาใช่ไหม อืม
I take out
โอเค สวัสดีค่ะป้าปานาก่อนแล้ว ลูกเลย
I take it out my
เก็บงามดากบ่มันเขาหูดากก็ได้ส่ง อ่ะ สิลาบไก่ให้พี่น้องอยู่บ้านแม่ลูกพ่อลูก
I don't.
พ่อแม่ลูกสามคนอ่ะมาม่าจะทำลาบไก่ให้หนูดูลาบไก่มาม่า
I don't know.
อ่ะ จะทำลาบไก่ให้น้องหนูนาก่อน ตั้งหม้อน้ำร้อนแล้วสวัสดีตอนเช้าหนูนาวันเสาร์ค่ะ
I, I don't know.